ว่ามา
ในในกล่องเลย ในกล่องใหญ่ ขยายลงเล็กเลย
อันนี้
ใหญ่เลยว่ะ มันใหญ่ไหม
อ่า
นะครับ อ่ะพร้อมแล้วก็ กราบเลยก็ได้
อืม
โอ้ครับ
พี่
อ่าว่าไงมีเรื่องอะไร
กราบนมัสการหลวงพ่อ
อืม
หนูพอดีว่าหนูจะทำโครงงาน เกี่ยวกับเรื่องศาลปู่ตานะคะพอดีว่าอยากทราบประวัติความเป็นมาอะไรอย่างเงี้ย
ประวัติปู่ตาศาลปู่ตาถ้าบ้านกุดนาแก้วเนี่ยก็ศาลปู่ตาก็จะ อ่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน อ่าปู่ตาก็คืออ่าถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือหลักความเชื่อในเรื่องวิญญาณ อ่าวิญญาณเพราะว่าสมัยก่อน อ่า ชาวบ้าน จะไม่มีศาสนาเป็นความเชื่อเรื่องผีหรือว่าศาสนาผีอ่าที่ติดตัวมาจาก มนุษย์เราเพราะว่าเราไม่มีหลัก เราไม่มีความอะไรไม่มีอะไรที่จะยึดถือเราก็ใช้ผีก็คือปู่ตา วิญญาณปู่ตาก็คือบรรวิญญาณบรรพบุรุษนะวิญญาณบรรพบุรุษ ให้ปกปักรักษาปู่ตาก็คือบ้าน ปู่ตาก็คือปู่ย่านี่แหละถ้าเป็นภาษาไทยก็ปู่ย่าหรือว่าปู่ตา ปู่ย่าตายายนะก็มาจากคำนี้ ความเชื่อเรื่องผีเป็นศาสนาผีนะก็ จะให้ผี ช่วย ช่วยในการปกปักปกปักรักษาบ้านเมืองหรือชุมชนต่างๆเป็นความเชื่อ เมื่อก่อนศาสนาพุทธยังเข้าไม่ถึง ศาสนาผีจะมาก่อน ฉะนั้นทุกศาสนาจะมีศาสนาผีอยู่ด้วยเสมอ
ที่ <laughs>
อ่ะ
เอ่อแล้วหลวงพ่อรู้ไหมคะว่าปู่ตาที่ดูแลบ้านกุดนาแก้วน่ะท่านคือใครคะท่านชื่ออะไร
เอ่อชื่อ ชื่อรุนมั้งชื่อรุนเขาเรียกว่าถ้ามาจาก ชื่อ เป็นที่แหล่งน้ำชื่อว่าจำรุนอ่าจำรุนก็คือชื่อรุนนี่แหละนี่แหละมาตารุนยายอ่าตาอินยายรุนหรืออะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ชัดแต่เท่าที่รู้ก็คือว่าจำรุน มาจากเป็นที่น้ำซับเรียกว่าน้ำซับก็คือน้ำซับน้ำซำนี่แหละที่น้ำไหลเป็นต้นกำเนิดน้ำที่สมัยก่อนชาวบ้าน ได้ใช้แหล่งน้ำนี้ในการดื่มในการ ดำรงชีวิต เพราะว่าเมื่อก่อนจะมี ชาวบ้านกุดนาแก้วจะหาแหล่งน้ำได้จากน้ำซับหรือน้ำซำ ซึ่งซึ่งทุกปัจทุกปัจจุบันนี้ก็ถูก คน คนที่ ฝ่ายปกครองในสมัยอดีตถมที่ไปแล้วเมื่อก่อนจะมีเป็นคล้ายๆสระนะเป็นคล้ายๆสระใหญ่ น้ำจะเย็นใสติ้งเลยทุกวันนี้ถูกถมไปแล้วถูกยึดไปโดย ชาวบ้านบางคนนะ ทุกวันนี้ก็ ศาลปู่ตาบ้านกุดนาแก้วของหมู่สามก็เลยย้ายไปอยู่ติดกับถนนสองสี่ ทุกวันนี้เมื่อก่อนไม่ได้อยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนมาอยู่ที่ ตรงน้ำซับน้ำซำ มันจะมีเพจ มีภาพเก่าๆน่าจะพอหาได้ ในเพจหรือในกลุ่ม จำได้ว่ามีมี พอมีอยู่ ถ้าไม่งั้นก็ถ้าจะใช้ภาพก็ใช้ไปแคปเอาหรือว่าจะโหลดเอาจากเครื่องมือต่างๆก็พอโหลดได้อยู่ แต่ถ้าเป็นการเซ่นไหว้ปู่ตารุ่นใหม่เนี่ยเป็นการเซ่นไหว้ปู่ตาที่ ที่สร้างใหม่ ที่อยู่ถนนสองสี่ อยู่ใกล้ๆอโศกเล็กนะ แต่เมื่อเดิมเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนขยับมาลึกกว่านั้น
แล้วเดิมศาลปู่ตานะคะมีลักษณะยังไง
ศาลปู่ตา ถ้าเดิมจะเป็น เดิมทีเลยใช้ เหมือนสร้างไว้เหมือนกับ เอาใช้ขอนไม้ใหญ่ๆมาเรียงวางเรียงกันแล้วก็โขดสวขูดเสาแล้วก็ใช้เครือไม้ผูก ทำคล้ายๆหิ้งอ่าคล้ายๆหิ้งแต่ว่าจะเป็นหิ้งใหญ่เพราะว่าใช้ขอนไม้ อ่าทีนี้ก็พัฒนามาเป็นลักษณะเหมือนอ่าบ้านเล็กๆนะบ้านเล็กๆทุกวันนี้ก็เป็นพัฒนามาเป็นบ้าน อ่าศาลปู่ตาทุกวันพัฒนามาเป็นอ่า มุง เขาเรียกมุงอะไร มุงสังกะสีหรือมุงกระเบื้องแล้วมั้งทุกวันนี้อ่าแล้วก็พื้นกระปูกระเบื้องเรียบร้อยไปแล้ว จากอดีตมันจะเป็นขอนไม้ใช้ไม้จากธรรมชาติ ในการปู วางไว้เพื่อวางเครื่องเส้นแล้วก็วางสัญลักษณ์ต่างๆไว้ในณที่ศาลปู่ตาแห่งนั้นในในอดีต ต่อ
หลวงพ่อรู้ไหมคะว่าใครมีหน้าที่เป็นพ่อจ้ำคนแรกและคนปัจจุบัน
ปัจจุบันนี่ได้ถูกเลือกโดย ชื่อปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้ยังยังใช้ด้วยกันอยู่ก็เขาก็เพิ่งลาออกไป แต่ทุกวันนี้ยังสามารถติดต่อได้คือชื่อพ่อสมัยศรีปราด และก็ตามมาด้วยทุกวันนี้ชื่อ อดีตผู้ใหญ่บ้านก็คือนายสิทธิ์ดาวจันทร์ ก่อนหน้านั้น ก็จะมี หลายรุ่นหลายคนแล้วก็จะมีทั้งชื่อจริงก็ อ่าหลวงตาก็จะอาจจะจำเลอะเลือนมั่ง เพราะว่ามันจะมีหลายรุ่นเพราะว่าหมู่บ้านกุดนาแก้วเนี่ยอายุหมู่บ้านเป็นร้อยปีแล้วนะ อายุหมู่บ้านเป็นร้อยปีแล้ว
แล้วหลวงตารู้ไหมจ๊ะว่าพิธีกรรมสำคัญที่จัดขึ้นประจำทุกปีที่ศาลปู่ตาคือพิธีอะไรบ้าง
ช่วงช่วงเดือนเดือนไหนอะคะ
เอ่อวันที่มันจะอยู่ อ่าก่อนที่จะ ทำไร่ทำนา อืมก่อนที่จะทำไร่ทำนาถ้า อ่าถ้าอีกอย่างหนึ่งเขาก็เรียกว่า อ่าภาษาเขมรก็เรียกว่าเบิกเบิกปรีแซนตาเบิกปรีเบิกปรีแซนตาก็คือเปิดป่า อ่านั่นแหละก็จะช่วงเปิดป่าก็คือลักษณะถ้าประเพณีไทยก็ลักษณะทาง ทางสำนักราชวังก็ลักษณะคล้ายๆกับการอ่าแรกนาขวัญหรือว่าทาง วันที่เขากำหนดก็คือ วัน อ่าพืชมงคล อยู่ประมาณนั้นอยู่ประมาณวันพืชมงคล ก็อยู่ในช่วงนั้นแหละแต่ก่อนที่ที่ชาวบ้านจะ ปัก ทำไร่ไถนาเขาก็จะจะไปเส้นปู่ตาเพื่อให้ขอให้พืชไร่พืชนาเรือกสวนไร่นา มีความงดงามได้อุดมสมบูรณ์โดยการแซนตา ชื่อเต็มๆก็คือแซนเบิร์กปรีแซนตา
หลวงพ่อรู้ไหมจ๊ะว่า <coughs> ขั้นตอนวิธีการเลี้ยงปู่ตาเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างจ๊ะ
รายละเอียดเรื่องเสปู่ตานี่ก็ อ่าหลวงพ่อเห็นคร่าวๆไม่ค่อยได้ไปคลุกคลีเพราะว่า อ่าด้วยหลวงพ่อนี่เป็นพระ อ่าจึงไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องกระบวนการหรือเรื่องพิธีกรรมต่างๆในเพราะมันลักษณะก็คือเขาเส้นผี อ่าเขาเส้นผี อ่าทางหลวงพ่อนี่เป็นพุทธ ฉะนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของญาติโยมเขาไปก็คือเราจะไม่ยุ่งเกี่ยว อ่าเราจะอยู่เฉยๆเพราะเราเป็น สาวกพระพุทธเจ้าจึงไม่สนับสนุนในการที่จะบูชาผีเพราะว่าหลวงพ่อบูชาพระพุทธเจ้า
แล้วเครื่องบวงสรวงแบบที่ขาดไม่ได้เหรอคะ
เครื่องบวงสรวงที่ขาดไม่ได้เท่าที่เห็นนะเท่าที่รู้บวงสรวงขาดไม่ได้ก็ พวกของหวานของคาวของหวานต่างๆขนมข้าวต้ม และสิ่งที่ทำกันประจำก็คือขนมของหวานเขาเรียกว่าเวิร์โฟม เออ เวิร์โฟมนี่จะประเพณีบ้านกุดนาแก้วขาดไม่ได้ในการ อ่าเส้นบวงสรวงต่างๆในในงานแซนตาแซนตานี่จะขาดบวขาดขนมเวิร์โฟมไม่ได้ นะนั่นคือตัวหลักเลยของบ้านกุดนาแก้วเป็น ขนมที่ทำจาก รากพืช รากพืชหรือเขาเรียกว่าเครือ เครือพืชเอามาทำเป็นกลิ่น
แล้วมีข้อห้ามไหมคะแบบเวลาเข้าไปแถวศาลปู่ตาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ มีกฎอะไรหรือเปล่า
ข้อห้าม เอ่อไม่ยังไม่เห็นข้อห้ามก็คือก็มีแค่ว่าก็ควรทำตัวให้นอบน้อมเหมือนศาสนาอื่นๆทั่วไปทำตัวให้นอบน้อมอ่าเคารพในสิ่งสถานที่ต่างๆที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวก็คือต้องนอบน้อม ก็คือห้ามไปทำลายอะไรประมาณนั้นแหละเพราะว่า อ่าทุกศาสนาก็ต้องการความนอบน้อมเป็นหลัก
แล้วศาลปู่ตา มีบทบาทในการรักษาป่าและว่าทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรบ้างคะ
เอ่อถ้าศาลปู่ตาเกี่ยวกับการรักษาธรรมชาติ มันก็จะเกี่ยวเรื่องด้านจิตใจมากกว่ารักษาธรรมชาติปัจจุบันนี้ มันเป็นการ ถ้าป่าก็จะเป็นเจ้าที่ลักษณะเหมือนเจ้าที่อ่าเจ้าที่ก็คือเจ้าที่รักษาป่ารักษาบ้าน รักษาชุมชนนี่ก็คือหน้าที่ก็คือปกป้องรักษานะถ้าอยู่ในป่าก็จะเป็น อ่าเจ้าที่รักษาป่านะจะอยู่ในลักษณะการเป็นผู้ดูแลผู้ดูแลป่าหรือดูแลชุมชนนี่คือหน้าที่ของปู่ปู่ตา
เอ่อ หลวงพ่อคิดว่า บทบาทของศาลปู่ตาในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตไปอย่างไรบ้าง
อดีตปัจจุบันอดีตกับปัจจุบันรู้สึกยังไม่เปลี่ยนนะบทบาทยังเหมือนเดิมแล้วก็โดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยพยายามรักษาอ่าพยายามรักษาประเพณีให้คงไว้อ่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขายึดเหนี่ยวมานานแล้วก็ ยังไม่สามารถละไปได้แม้กระทั่ง บ้านเราจะมีวัดแต่ก็ยังอ่าทิ้งความเชื่อเรื่องผีไม่ได้ศาสนาผีก็ยัง อ่าคู่ยังคงอยู่แล้วก็คู่กันไป
แล้วท่านอยากให้คนรุ่นใหม่สนใจหรือแบบสืบทอดภูมิปัญญาเกี่ยวกับศาลปู่ตาอย่างไรบ้าง
เอ่อข้อดีของศาลปู่ตาก็คือผู้มีที่ผู้ผู้มีจิตใจนอบน้อมอ่าแต่ว่าถามว่าอยากให้สืบทอดไหม ก็ มันก็ไม่ไม่เสียหลายอ่าแต่ว่าก็อยากให้สืบทอดในเรื่องความนอบน้อมแต่ไม่อยากให้สืบทอดในเรื่องความเชื่อ ความเชื่อที่ว่าอ่าผีจะช่วยอันนั้นได้ผีจะช่วยอันนี้ได้หลวงตาก็คิดว่า ในหลักศาสนาพุทธ อ่าหลวงตาเชื่อกฎแห่งกรรม นะหลวงตาจะเชื่อกฎแห่งกรรมใครทำดีก็ย่อมได้ดีใครทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วนี่คือสิ่งที่หลวงตาอยากให้สืบทอดกันมากกว่า
หมดหรือยัง เห็นไหม
ได้อะไรมั่งไหมเนี่ย
ข้อมูลเยอะเลยใช่ไหม
<laughs> ได้เยอะอยู่นะเขียนไม่ทันเขียนไม่ทัน
ได้เยอะได้ข้อมูล เหรอ
คือถ้า ถ้าสัมภาษณ์พระหรือว่าขอข้อมูลพระพระก็จะพูดประมาณนี้เพราะว่า พระคือศาสนาพุทธถ้าปูตาเนี่ยเขาเรียกว่าศาสนาผี ฉะนั้นการให้ความรู้ ทางพุทธก็ต้องให้ศาสนาเกี่ยวกับความรู้เรื่องพุทธ ความรู้ศาสนาพุทธคือให้สัจจะความจริง ความจริงในหลักศาสนาพุทธก็คือสามารถพิสูจน์ได้โดยหลักวิทยาศาสตร์สามารถทดลองได้ สามารถเรียนรู้ได้ แต่ว่าศาสนาผี มันเป็นความเชื่อ ที่จับต้องไม่ได้ เพียงแต่เอออันนั้นเชื่อเสียงก๊อกแก๊กเออใช่ผีนะก็เรียกว่าศาสนาแห่งความเชื่อ
อ่า มีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วก็ขอบ อ่าขอบคุณหลวงพ่อ
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
เยอะมาก
เดี๋ยว
โอกาส
คลิปนี้ ลง YouTube ด้วยนะ <laughs> คลิปที่สัมภาษณ์เนี้ย
ขอขอดูหน้าช่องได้ไหมคะ
ฮะ
ขอดูหน้าช่องได้ไหมคะเผื่อไม่เห็น
หน้าช่อง
อะไรนะ
ดูหน้าช่องเผื่อหนูไม่เห็น
โอ้โหดูดูหน้าช่องหลวงของหลวงพ่อ
หน้าช่องใช่ไหม
ชื่อ เมื่อกี้จดทันไหมชื่อช่องของหลวงพ่อไหม
อันนี้ นี่ช่อง
ไม่หนูลองค้นหามันมีหลายช่องไงคะ
ช่องไหนเห็นไหม
ไม่ไม่ขึ้น
คนศรีสะเกษ
อืมนี่แล้วก็เพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นรูป
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ครับ
ตอนแรกก็จะกลับแล้วค่ะแต่ว่าเห็นหลวงพ่อมาพอดีก็เลย
อ่า อ่า แล้วแล้วแล้วนี่ก็ ถ่ายด้วยกล้องตัวนี้
อ๋อ
เนี่ยภาพสวยไหมภาพ
สวย
แปด เค สามร้อยหกสิบ องศา แม้หลวงตาจะหันหน้าไปทางนี้แต่สามารถเอามาดูได้ จะเห็นหน้าทุกคน เนี่ยสวยนะภาพนี้
สวยสวยครับ คมชัดเลยครับ
หลวงพ่อคะหนูถามอีกนิดนึงนะคะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
อ่า หกสิบแล้ว
อายุหกสิบแล้วใช่ไหม
มันมีกระแสว่า
โอเค ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่ไม่ถามไม่ถามโรงเรียนนาแก้วอ่าตอนนี้มันมาอะไรยังไงไหม
รอบหน้าค่ะโครงโครงงานรอบหน้าค่ะ
รับหน้า
ไม่คือถ้าถ้าโรงเรียนเรื่องโรงเรียนนาแก้วบางทีถ้ารู้ไปเด็กเด็กกลัว
อ๋อ
เนี่ยเด็กอาจจะกลัวได้ อย่ารู้เลย เออเพราะเด็กๆให้เขารับอะไรใหม่ๆไปในในส่วนประวัติ
<laughs>
ถ้าประวัติบ้านคนนาแก้วนี่ ในรุ่นหลวงตานี่เป็นคือว่าเป็นรุ่นบุกเบิก อ่าป่าช้าเรามีเมื่อก่อนป่าช้าเรามี สองที่ ไหนๆก็เกริ่นมาแล้ว ที่หนึ่งที่แรกก็อยู่ที่ลานมัน โชคไพบูลย์ ที่ที่สองก็คือนาแก้ววิทยา <laughs> วัดเมื่อก่อนก็อยู่ตรงที่ อาคารอเนกประสงค์ นาแก้ววิทยา แล้วก็มาอยู่นี่ วัดเมื่อก่อนก็ย้ายไปย้ายมา และตรงนั้นก็ จากนั้นกำลังมีมามีมัธยมนี่ก็เลยได้ อบจก็เลย ได้สร้างมัธยมไปเป็นเป็นโรงเรียนโรงเรียนในสังกัดอบจ และและไอ้ตรง ถ้าให้รู้อีก ตรงสระน้ำ
ถามน้ำอีกแล้ว
<laughs> ตรงสระน้ำ ตรงสระใหญ่นะอ่า เออคือ เมื่อก่อนจะมีศพอยู่สองชนิด ศพเผากับศพฝัง ศพฝังจะอยู่ที่สระน้ำ
ใต้น้ำไหมคะ
ฮะ
ใต้น้ำไหมคะ
อะไรนะ
ใต้น้ำไหมคะที่แบบเทปูนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฝังข้างบนพื้นดินนั่นแหละศพเผาและ จุดที่ทำก็คือเห็นไหมต้น ต้นมะค่อนะที่ยังอยู่นะ
เห็นค่ะเห็น
อ๋อ
เห็นค่ะ
ตรงนั้นคือจุดที่พระนั่งสวด
ตรง
ขยับมาประมาณห้าเมตรน่ะแล้วก็ตรงตรงเผาแถวนั้น
มาค่อยใหญ่
มะค่อใหญ่อะตรงตรงทางตรงอาคารนั่นนะ อ่าตรงอาคารนั่นแหละตรงอาคารหลังใหญ่นะ ต้นมะค่ออยู่นั่น แล้วก็แดน แดนป่าช้าก็อยู่ตรงนั้นแหละ ส่วนไอ้ตัวอาคารเนี่ยไม่ใช่นะตัวอาคารเนี่ยเขา ที่เขาบริจาคมาเขาสนับสนุนมาที่ชาวบ้านก็คือ เป็นที่ของ ของชาวบ้านอย่างเช่นของกำนันศิลป์มั่ง อ่าของพันโลงพ่อของพันโลงรัตนาน่ะ เขาจึงได้สิทธิ์ในการได้เป็นพันโลง อ่าของหลวงพ่อเก้ามั่ง สิทธิ์ที่ดินที่จากอาคารจากต้นมะค่อ จากมาทางนั้นน่ะไม่ใช่ป่าช้า แต่จากมะค่อมาเนี่ย ล้วนๆ
มีป่าที่สวยอะไร
อ่า อ่าจบแล้วยัง
ครับกราบ
อ่าอ่า
ลาหลวงพ่อเลย